คุณครูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงกัลยาณีไครหอม ชนะการประกวดอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ พระบรมราโชวาท พระราชทานเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษานี้ก็มีหลายประการ อย่างหนึ่ง ต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือ ให้ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่ง ต้องรักษาให้ บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่า วิธีใช้คำมาประกอบเป็นประโยค นับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่สามคือ ความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ จึงต้องมีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ ชาติไทยเรามีภาษาของเราใช้เอง เป็นสิ่งอันประเสริฐอยู่แล้ว เป็นมรดกอันมีค่าตกทอดถึงเรา ทุกคนจึงมีหน้าที่ต้องรักษาไว้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอบคุณค่ะ